สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin ห้าเรื่องควรรู้ จ้างผู้รับเหมาสร้างบ้านดิน ให้ได้งานดีมีคุณภาพค่ะ ผู้รับเหมาสร้างบ้านดินเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่จะกำลังจะสร้างบ้านนะคะ ก็เอาเป็นว่าข้อที่หนึ่งนะคะ มีคนใกล้ชิดใกล้ตัวค่ะ แนะนำให้ประมาณนี้แต่ก็ต้องดูผลงานที่ผ่านมาด้วยนะคะ ว่าน่าเชื่อถือไหมได้รับการยอมรับจากลูกค้าหรือเปล่า ข้อที่สอง มีที่ตั้งเป็นหลักแหล่งแน่นอนค่ะ มีสำนักงานก็สามารถเชื่อถือได้ค่ะ ผู้รับเหมารายย่อยที่ไม่มีที่อยู่ชัดเจน อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ ข้อที่สามค่ะ ผลงานดีมีจริงโชว์อ่าประมาณไปดูใน Facebook ในเพจในอะไรก็ได้ค่ะ ผลงานที่ผู้รับเหมารีวิวเอง หรือว่าคนอื่นรีวิวให้อ๋อจะให้ดีผู้รับเหมาพาไปดูผลงานที่ผ่านมาด้วยก็ดีนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ อย่าวัดใจเลือกใครก็ได้ที่ให้ราคาถูกอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ ของดีราคาถูกไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ง่ายๆนะคะ ปัจจัยมีหลายอย่างค่าวัสดุค่าแรงจ้างทุกอย่างค่ะ มีมาตรฐานกลางเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ แบ่งชำระเงินเป็นงวดๆค่ะ อย่าจ่ายหนักทีเดียวอย่างนั้นค่ะ อ๋อให้จ่ายเป็นสเต็ปนะคะ อันนี้เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณผลงานของ Mr.Clayman นะคะ เดี๋ยวมาดู Mr.Clayman แนะนำตัวอย่างบ้าน
บ้านดินหลังนี้อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ใกล้กับไร่เคลแมนนะ ร้อยกว่าตารางเมตรครับ บ้านดินหลังนี้ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันนะครับ ความสูงของกำแพงเนี่ยสี่เมตร จั่วสูงสุดนั่นน่ะเกือบหกเมตรครับ ก็มีระเบียงด้านนอกนะครับ ก็กำลังเร่งทำความสะอาดกันอยู่ ไปดูด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยผมทำเป็นฝ้าดินเป็นฝ้าเรียบก็จริงนะครับแต่ใช้ดิน ก็จะเห็นได้ว่าห้องน้ำค่อนข้างโปร่งนะร้อยแปดสิบ กว้างนะครับแล้วก็ยาวประมาณสามเมตรสามสิบ โอเคครับยังไงมีเรื่องราวดีๆจะนำเสนอต่อนะครับ
สรุปนะคะ แพงไป ก็ค้ากำไรเกินควรเนาะถูกไปก็มีนัยยะนะคะ ก็ยังไงก็อันดับแรกก็คือต้องตกลงกันให้รู้เรื่องก่อนระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้รับเหมานะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดตกลงตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ก็สเปควัสดุ การทำความรู้จักกับบ้านแบบบ้านอะไรค่ะ ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายข้างหน้านะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่เน่งคนบ้านดินpoommaneeมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ